โอ้ย เนาะ ซุมื้อเอาโลด ลมก็ได้ ลมก็แรงแรง ออกแต่บ้าน
เฮ็ดไปเฮ็ดไป อย่าจ่ม บ่าวไก่ เจ้าได้ยินข่าวไอ้เสกกับอีเล็กบ่
มันเป็นหยัง
มันปากันแล้วเดะ
เอ้า มันคือได้ปะ
เอ้า อีเล็กมันจับได้ว่าไอ้เสกพาผู้สาวไปนอนศิลาทองบ้านพัก รีสอร์ทศิลาทอง
เออ
เขากำลังเอาผู้ใหญ่มาเว้าความกันเดะ สิปันมูลปันมังกันคือใด
เอ้า แล้วเสกมันได้มูลนำเขาบ่ล่ะ
เอ้า มันสิได้อิหยัง บักเสกมันมาแต่โต คันแม่นมันได้มันก็สิได้รถมอไซค์ร้างร้างคันเดียวซั้นแหล้ว
เอา
เรือนก็เรือนอีเล็ก ไร่นาก็ของอีเล็ก รถสองคันก็ของอีเล็กหมดแหม บักเสกมันมาแต่โตเดะ
เอา ส่ำผู้อาศัยพู้นตั่วหนิ เออ
แม่นแหล้ว
เอ้า ถามแหน่
ว่า
คันเราปะกันนี่ ข้อยสิได้มูลมังนำบ่
เอ้า เจ้าสิได้อิหยังบ่าวไก่ เจ้าบ่มีหยังมาจักอย่างแหม
เอา
เรือนนี่ก็เรือนฉันแหม รถสองคันก็ของฉัน
เออ
ไร่นาก็ของฉันแหม
ว่าซั้น
แม่น
ส่ำผู้อาศัยตั่วหนิ บ่มีหยังนำเขาเลยตั่วหนิ เอ้า ว่าซั้น กำไป
มาหยัง
เอ้า บ้านเจ้าบ่แม่นติ กวาดเอาแหม รถสองคันน่ะ รถเจ้า ล้างเอา ขี่เอา พู้น นาพู้น สิบไร่พู้น ไปไถเอาโลดเด้อ ไถก็จอดอยู่หั้น เฮ็ดเอาโลดของเจ้าน่ะ ข้อยไปก่อน ข้อยเป็นผู้อาศัยซื่อซื่อ
บ้าเอ้ย บักห่ามึงเอ้ย บักหัวล้าน บักสิเว้าแหม โอ้